สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เด่นล่างนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นล่างนะคะเทียบชนนะคะสองสูตรนะคะจะเป็นเด่นนะคะแบบ สามตัวนะคะในนี้เนี่ยจะมีสูตรเก่านะคะ สูตรที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสูตรเก่าที่เราเคยใช้นะคะ เดินยาวขั้นเทพเลยนะคะสามตัวนะคะสี่สิบเก้างวดนะคะ อันนี้เนี่ยไม่สามารถนะคะอ่าดูได้นะคะว่า อ่าเริ่มเดินตั้งแต่ไหนนะคะเพราะว่าอภิโชคเขาเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะแอดแคปมาแค่สิบห้างวดนะคะเดี๋ยวเรามาดู ท้ายๆกันเลยนะคะอันนี้เนี่ยมาที่หน่วยนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะห้างวดติดเลยนะคะที่มาที่หน่วยนะคะงวดที่ผ่านมาเด่นที่หกเจ็ดหนึ่งนะคะผลรางวัลออกมาที่สองหกนะคะเข้ามาที่หกนะคะหลักหน่วย เดี๋ยวน่าจะต้องหานะคะโปรแกรมใหม่นะคะที่ สามารถนะ แคปสถิติยาวได้นะคะ สูตรนะคะเราใช้ร้อยบนสองครั้งสิบบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่แปด ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกหก เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกแปดนะเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า เราจะได้นะคะเด่นล่างนะคะสูตรเก่าของเรานะคะศูนย์หนึ่งห้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะสูตรใหม่นะคะ สูตรที่สองนะคะก็ไม่ได้ใหม่หรอกเป็นสูตรที่แอดก็เอามา ใช้นะคะกับสูตรที่หนึ่งนะคะของงวดที่ผ่านมานะคะแต่ว่า แอดแค่เลือกผิดตัวนะคะแอดชอบที่แต้มนะคะ หกกับแต้มแปดนะคะงวดที่แล้วนะแต่ว่าแอดเลือกผิดตัวนะแอดเลือกที่คีคีนะไม่ใช่คู่คู่นะ <coughs> แต้มหกแอดเลือกไปที่ห้าหนึ่งนะคะแต้มแปดแอดเลือกไปที่เจ็ดหนึ่งนะคะแต่ว่าเขามาที่คู่ๆแค่นั้นเองนะคะมาที่แต้มแปดเนาะ สถิตินะคะสี่สิบสองงวด งวดที่ผ่านมานะคะ เด่นที่หกศูนย์สามนะคะออกสองหกนะคะเข้ามาที่หกนะคะ เดาแค่แต้มถูกนะคะแต่ว่าเดา ตัวที่เป็นคู่ชุดเนี่ยผิดนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะหลายงวดแล้วนะคะที่จะ ไม่ได้เดาถูกหมดทุกอย่างนะเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะที่ เราจะเดาถูกนะคะกับกองสลากนะคะว่าเขาจะออกอะไรนะคะก็ทุกสูตรเนี่ยก็เป็นการคาดเดาทั้งนั้นนะคะฉะนั้นแอดเองเนี่ยเวลาทำคลิปนะคะแอดก็ ใช้การวิเคราะห์นะคะจากสูตรที่แอดมีนะคะแล้วก็คาดเดาว่าตัวที่แอดชอบเนี่ย ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวรองคือตัวอะไรลักษณะแบบนี้นะคะก็มีทั้งเดาถูกเดาผิดนะแต่ว่าการที่จะเดาถูกหมดทุก อย่างเนี่ยน่าจะยากนะ สูตรมาจากการคาดเดานะคะแต่ว่าเดาจากความน่าจะเป็นแค่นั้นเองนะคะ สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่นสองครั้ง หลัก พันสามครั้งสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองและบวกห้าครั้งที่สี่สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกสามเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตบวกใหม่นะคะสองบวกแปดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกสี่นะคะ เท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสามสามบวกสามเท่ากับหก เราจะได้นะคะเด่นล่างในสูตรที่สองนะคะเก้าสามหก เดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนนะคะ แอดยกตัวอย่างมาสี่งวดนะคะตั้งแต่งวดที่ออกสองศูนย์นะคะ <coughs> ในงวดนี้เนี่ย ชนกันฮะที่ศูนย์ฮะในกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็จะเอาศูนย์เนี่ยเป็นเลขเด่นเลขวิ่งฮะแต่ก็ต้องมีตัวกันฮะเพราะว่าบางงวดชนแล้วไม่มานะตัวกันก็จะมาจากตัวที่ไม่ชนฮะจับคู่นะหนึ่งหกหนึ่งสามห้าหกห้าสามแบบนี้นะถ้าชนหนึ่งตัวเนี่ยกันทั้งหมดสี่คู่ชุดนะฮะไปกลับแต่ถ้าชนสองตัวเนี่ยจะกันทั้งหมดนะฮะอ่า หนึ่งคู่ชุดนะคะไปกลับนะคะอันนี้ออกมาที่สองศูนย์นะคะก็จะมานะคะที่ตัวชนศูนย์งวดต่อมาชนที่หกกันเจ็ดเก้าเจ็ดสามหนึ่งเก้าหนึ่งสามนะคะออกศูนย์หกนะคะก็เข้ามาที่หกนะคะ งวดต่อมาไม่ชนนะคะจับคู่หกห้าหกเก้าหกสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งสองในกรณีที่ไม่ชนแบบนี้นะคะจะจับคู่ชุดได้ทั้งหมดเก้าคู่ชุดไปกลับนะคะออกมาที่เก้าหนึ่งนะคะเข้ามาคู่ชุดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งและงวดที่ผ่านมานะคะชนที่หกกันเจ็ดศูนย์เจ็ดสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามนะคะผลรางวัลออกมาที่สองหกนะคะ ก็เข้ามานะคะที่หกนะคะ งวดนี้นะคะก็ ตัวไม่ชนกันนะคะไม่ชนกันนะคะเราก็จับคู่ชุดเลยนะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์สามศูนย์หก หนึ่งเก้านะคะหนึ่งสาม หนึ่งหก ห้าเก้า ห้าสาม ห้าหกนะคะ เก้าคู่ชุดนะคะ ไปกลับนะคะเพื่อนๆซื้อเนี่ยต้องซื้อกลับตัวด้วยนะคะฉะนั้นต้องเลือกนะตัวที่เพื่อนๆชอบนะคะค่อยนำไปเลือกซื้อแล้วก็กลับตัวด้วยนะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์หก หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งหก ห้าเก้า ห้าสาม ห้าหกนะคะสองตัวล่างนะคะเก้าคู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเพื่อนๆนะคะชอบตัวไหนนะคะลองเลือกนะคะวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะรวบรวมข้อมูลไปก่อนก็ได้นะคะค่อยเลือกตัดสินใจนะคะเดี๋ยวแอดจะทยอยลงสูตรให้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะก็ อ่า ไม่ได้ลงสูตรมานะคะห้าวันแล้วนะคะเพิ่งเริ่มลงสูตรนะคะวันนี้นะคะฉะนั้นอาจจะลงคลิปให้เยอะนิดนึงนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาดูเนี่ยก็ค่อยมาทยอยอ่า ดูย้อนหลังเอาแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ